อ้าวเดี๋ยวไม่พอแล้วบอกนะ
ของเขาแต่เราเลี้ยงอะดิ บอกว่าทำไมไม่ปล่อยให้มีลูกว่าที่บ้านก็เต็มแล้ว ที่บ้านก็เลี้ยงอยู่นะส่งเรียนคนหลด เต็มบ้านเหมือนกันแมวที่อื่นก็อยู่
อันนี้ของเรา ให้สองอันเอาให้ยา แม่ค่ะจาน แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงนะคะ
ผสม นี่ค่ะเพื่อนๆมานะคะเนี่ยทำโรงทานที่
เอาอีกสองแก้วสามแก้วอ่ะ ไอ้นี่ เราไปฝากไอ้หยอง
แก้ว ช่วยของ จะซ้ำทำแล้ว
สวีเดน
ทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะ
หักแล้วเพิ่นเสียวไปพุ่นย้ายไป
อ้าวนี่นะคะกำลังนะคะกำลัง
เพิ่นจะได้ข้าวเหนียวไปก็มีกล่องมาเด้อพี่น้อง
นี่ไงถุง
ให้บุญหลายๆ
สาธุ
นี่เขาเอาไป เป็นหยัง
ทำไมแก้วเดียว
มันเหลืออยู่แก้วเดียว
ไปเดินผ่านกล้องเขา
เออเอาหาเจ้าของไปใส่ก่อนแล้วหนึ่ง
มันเหลือแก้วเดียวแล้วเขาจับขึ้นมาแล้ว
ข้าวเหนียวบ่แม่
เออ ค่อยไปเอา
ผสม
มาละ
ผสม
เข้าแถวเลยค่ะเข้าแถวเลยค่ะ
แถวเลยนะคะแซมมานี่
โอ้ยเอาหีหล่น
เอาพริกไทยไหมล่ะ อย่างนี้
ใจเย็นๆได้ทุกคนค่ะ เวลาขายขาย
เวลาขายจะขายดีไหม
นู่นนะนู่นนู่นนู่นนะ
แล้ว อ่านยังไง ขายหมดโอ้ยไม่ได้ค่ะอันนั้นไม่ได้ค่ะ มาเอาค่ะฝั่งนี้เลยลูกมาฝั่งนี้
ฝั่งนี้เลยลูกคนเก่งมาเร็ว มาเร็วมาเร็วข้าวโพดค่ะ
เล่นเกมไหม โอเคแค่นี้แหละกลับไปอ่ะ เสียงไม่
อยากเล่นไฟ อีบ้า ขีบขอนแม่น้อยเห็นไหม
แซมข้าวมันไก่ได้แล้วแซมไปเอาไป แซมข้าวมันไก่ได้แล้ว แซมเลยค่ะ
เอาไปห้าก่อนครับ เดี๋ยว
ไอ้นั่น หมอนวด หมอนวด
เอาเลยเปล่าเสียก่อน
ขายไอติมขอบคุณค่ะ
อ้าว ผมได้ยังครับ ไอ้หอยทอดไข่เท่าไหร่เดี๋ยวมาให้นะรอ
ว่าจะไม่ได้นะคะ
นี่เหรอเอามาให้ห้าแล้ว
ฝั่งนี้ไม่ได้กินเนาะ
เอาเนี่ยข้างหลังนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาให้ชุดนึง
ค่ะ อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆเอามาใหม่สักหน่อย
ได้เดี๋ยวเอานี้ไปให้เขาก่อน
คอยอย่างขาวแล้วกันครับ ผมเป็นอย่างนี้เลย
เดี๋ยวลูกใส่ถุงให้ยังไม่ได้ชุบค่ะ
หมดละ
แป๊บนึงลูกมือดำ
เป็นการ์ตูนเลยนะ ไอติมหมดแล้วเหรอ ไอติมหมดแล้วเหรอ
พออยู่อย่างนี้
เรากลับไปกิน ข้างบ้านนู้นน่ะ นู่นนู่นแจกอยู่ทางนู้นเลย
เอาไปบ้านให้กิน รอแป๊บนึงค่ะหนูได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใคร เร็วได้เหรอ รอแป๊บนึงค่ะรอแป๊บนึงยาย
ฝั่งนี้เลยค่ะ
ไม่ลืมครับไม่ลืมถ้าลืมผ่านมาหยิบเกลี้ยงเลย
พอแล้วลูกพอแล้ว ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ทำไม่ทัน
อะไรตะกร้าลงมาแล้ว ไม่เอา เดี๋ยว ยกมาเลย มีเงินตักข้าวมาผม มันไม่มีถ้วยแค่นั้นตั้ง
กินมาแล้ว คนจันทร์ชวนกันมา
เที่ยว
เจ๊เขียว เจ๊เขียวเขาเอาขนมไว้เจ้าเราเด้อหนู ไปให้ไหน หยิบได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเอาขนมจีนมาแลกเดี๋ยวขนมจีนมาแลกข้าวโพด สี่คนใช่ไหมคะ แลกข้าวโพด
เอ้ย แล้วข้าวโพดให้แกสักสองสามฝัก แต่เอาต้นขาแล้ว
แซมแซมแซมไปข้าวมันไก่หน่อย ข้าวมันไก่นะแล้วแซมไปเอาข้าวมันไก่มากิน ให้เด็กน้อย
ยายสัว เอาข้าวโพดไปให้นั่นนะเอาน้ำแต้มนะ
เดี๋ยวน้ำเดือด
ตักไปหลายถ้วยได้น้ำเดือด
นั่นน่ะ
ร้านขนมจีนนี่ของใครไม่รู้
ยายตุ๋ยได้ไปหรือยัง เอก ฮะ ขออีกสองฝักที่ให้คุณ